ความฝันของย่านีเป็นจริงหลังจบงานเมื่อคืน เกิดอะไรขึ้นหน้าเวที ชาวสุพรรณถึงกับเคลื่อนไหว ไม่คิดว่าต้นข้าวจะทำแบบนี้ พูดกันตรงๆ เลยนะครับ คืนที่ผ่านมานี้ถ้าใครดูแค่คลิปบนเวที อาจจะคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ต้นข้าวขึ้นร้องทำหน้าที่ตามปกติ แต่ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่จริง ถ้าคุณอยู่หน้าเวที หรือถ้าคุณได้เห็นเหตุการณ์หลังไมค์ คุณจะรู้เลยว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่เสียงเพลง เพราะสิ่งที่ทำให้คนในงานพูดถึง ไม่ใช่แค่การร้อง ไม่ใช่แค่เวทีอลังการ แต่เป็นการตัดสินใจเล็กๆ ของเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครเขียนไว้ในสคริปต์ และไม่ได้อยู่ในหน้าที่นักร้อง นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผัวอีซ้ออยากหยิบเรื่องนี้มาเล่า เพราะบางอย่างมันไม่ใช่ข่าวใหญ่ แต่เป็นภาพจำที่คนในวงการไม่ลืม ภาพรวมงานปิดโรงงานกระสอบสุพรรณบุรี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันที่ 19 ธันวาคม งานปิดเวทีโรงงานกระสอบจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นงานเลี้ยงบริษัทที่เจ้าภาพจัดเต็มทั้งแสงสีเสียง เวทีโค้งสามดาว บรรยากาศอลังการ และน้องต้นข้าวขึ้นร้องร่วมกับวงศรสุพรรณโชว์ มีแดนเซอร์เต้นเกือบทุกเพลงที่ร้อง งานนี้ต้องย้ำก่อนว่าเป็นงานปิด เพจของน้องไม่ได้แจ้งคิวล่วงหน้า แฟนคลับหลายคนเพิ่งรู้ข่าวก่อนเริ่มงานไม่นาน จนกระทั่งก่อนเริ่มงานไม่กี่ชั่วโมง เจ้าภาพอนุญาตให้ไลฟ์สด รับชมได้ผ่านช่องศรสุพรรณโชว์และมานาสตอรี่ แม้จะเป็นงานปิด แม้จะรู้ข่าวกันกระชั้น แต่ยอดผู้ชมไลฟ์ยังแตะระดับหลักหมื่น นี่คือภาพสะท้อนอย่างหนึ่งว่า นาทีนี้ ชื่อของต้นข้าว ไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหน ก็ยังมีคนรอฟังเสมอ หน้าที่บนเวที ความเป็นมืออาชีพ บนเวทีคืนนั้น ต้นข้าวร้องยาวรวม 14 เพลง เสียงมาเต็ม ทำหน้าที่ครบ ไม่หวงแรง ไม่ลดมาตรฐาน เพลย์ลิสต์ที่ร้องมีทั้งเพลงช้า เพลงเร็ว เพลงลูกทุ่งแท้ เพลงที่คนคุ้นหู เป็นชุดเพลงที่คนฟังรู้เลยว่า คนเลือกเพลงเข้าใจคนดู นี่คือสิ่งที่ผัวอีซ้ออยากย้ำ เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ร้องเก่ง แต่รู้จังหวะ รู้บรรยากาศ และรู้ว่าคนฟังอยากได้อะไร ขึ้นเวที ทำหน้าที่ แล้วจบงานตามคิว นี่คือมาตรฐานขั้นต่ำของอาชีพนักร้อง แต่สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้ คือสิ่งที่เกินหน้าที่ จุดเปลี่ยนที่ไม่มีในสคริปต์ หลังจากจบโชว์ ตามปกติแล้ว นักร้องส่วนใหญ่จะกลับ เพราะคิวงานแน่น หรืออย่างน้อยก็พักอยู่หลังเวที แต่คืนวันนั้น ต้นข้าวไม่กลับ น้องยังอยู่ต่อ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด น้องเดินลงมาหน้าเวทีพร้อมกับป้าแจง ยานี และทีมงาน ไม่ใช่เพื่อถ่ายรูปโชว์ ไม่ใช่เพื่อสร้างคอนเทนต์ แต่เพื่อไปร่วมสนุกตอนที่บอลเชิญยิ้มขึ้นมาร้องเพลงต่อ ภาพที่เกิดขึ้นตรงนั้น คือภาพที่คนในงานเห็นแล้วต้องยิ้ม เด็กนักร้องที่เพิ่งจบโชว์ ลงไปยืนจอย ยืนหัวเราะ ยืนฟังเพลงกับแฟนคลับหน้าเวที ไม่มีเส้นแบ่ง ไม่มีระยะ ไม่มีท่าทีถือตัว และจากสายตาคนในงาน พี่บอลเองก็ยิ้มไม่หุบ นี่คือช่วงเวลาที่ไม่ต้องมีคำพูด แต่ทุกคนรับรู้พร้อมกันว่า เด็กคนนี้คิดเป็น ทำไมโมเมนต์นี้ถึงสำคัญ ผัวอีซ้ออยากชวนคิดตรงนี้ครับ การลงไปจอยหน้าเวทีไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะทำ เพราะมันต้องมีอย่างน้อย 3 อย่าง 1. ความมั่นคงในตนเอง 2. ความเคารพคนรอบข้าง 3. ความเข้าใจบริบท เด็กบางคนร้องเสร็จแล้วกลับ ไม่ได้ผิด แต่เด็กบางคนเลือกอยู่ เพื่อให้คนอื่นมีความสุขเพิ่มอีกนิด สิ่งนี้แหละครับ คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ในวงการมองเห็น แม้เขาจะไม่พูดออกมา เพราะวงการนี้ไม่ได้วัดกันแค่เสียง แต่วัดกันที่การวางตัวหลังไมค์ ภาพจากยานี ความอบอุ่นที่พูดแทนทุกอย่าง และหลังจากจบงานในวันถัดมา ยานีได้โพสต์ภาพคู่กับพี่บอลเชิญยิ้ม เป็นภาพธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ภาพนั้นไม่ต้องการคำอธิบายยาว เพราะมันบอกอยู่แล้วว่าบรรยากาศคืนนั้นอบอุ่นแค่ไหน ผัวอีซ้อขอย้ำตรงนี้ครับ การที่ผู้ใหญ่ยิ้ม ไม่ใช่เพราะเด็กเอาใจ แต่เพราะเด็กจริงใจ หลังจากคลิปเหตุการณ์คืนนั้นถูกปล่อยออกมา สิ่งที่ตามมาอย่างชัดเจนไม่ใช่แค่ยอดแชร์ แต่คือน้ำเสียงของคนที่อยู่ในงานจริงๆ ชาวสุพรรณบุรีหลายคนที่อยู่หน้าเวที พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรเป็นพิเศษ แต่พอเห็นต้นข้าวเดินลงมาจอยกับแฟนๆ บรรยากาศมันเปลี่ยนทันที หลายคนบอกว่าตอนแรกคิดว่าน้องร้องเสร็จก็คงกลับ เพราะเป็นงานปิด เป็นคิวต่อ แต่พอเห็นน้องลงมา ยิ้ม หัวเราะ อยู่กับคนดูแบบไม่ถือเนื้อถือตัว ความรู้สึกมันไม่เหมือนนักร้องรับเชิญ แต่เหมือนลูกหลานบ้านเดียวกัน มีชาวสุพรรณคนหนึ่งพูดไว้ตรงๆว่า เด็กคนนี้ไม่ได้แค่เสียงดี แต่มีกิริยา มีสัมมาคารวะ อยู่ใกล้แล้วสบายใจ ดูแล้วไม่รู้สึกห่าง และพอคลิปถูกแชร์ออกไปในโซเชียล เสียงจาก FC แฟนคลับก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามา หลายคอมเมนต์พูดคล้ายกันว่า ดูคลิปนี้แล้วน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว บางคนบอกว่าไม่ได้อินเพราะเพลง แต่อินเพราะวิธีที่น้องเลือกจะเป็น มี FC เขียนไว้ว่า ภาพที่ต้นข้าวลงไปยืนหน้าเวที คือภาพที่ทำให้รู้ว่าความดังไม่ได้เปลี่ยนเด็กคนนี้เลย อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไม ไม่ว่าน้องจะไปเวทีไหน คนถึงรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่เห็นไม่ใช่การแสดง แต่เป็นนิสัยจริงๆ ที่หลุดออกมาเอง และนี่คือเสียงสะท้อนจากทั้งคนในพื้นที่และคนดูทางบ้าน ที่ยืนยันตรงกันว่า บางครั้งความประทับใจไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เกิดจากการกระทำเล็กๆ ที่ออกมาจากใจจริง
สิ่งที่ต้นข้าวได้มากกว่าเสียงปรบมือ คืนเดียว ต้นข้าวไม่ได้แค่ร้องครบ 14 เพลง แต่ได้เครดิตทางใจเพิ่ม เครดิตที่ไม่มีใบรับรอง แต่มีผลระยะยาว เครดิตจากคนดู จากทีมงาน จากผู้ใหญ่ในวงการ นี่คือสิ่งที่สร้างด้วยเงินไม่ได้ แต่สร้างได้ด้วยทัศนคติ และนี่คือเหตุผลที่ผัวอีซ้อพูดได้เต็มปากว่า ถ้าเด็กคนนี้รักษาวิธีคิดแบบนี้ไว้ เส้นทางข้างหน้าจะไม่สั้นแน่นอน ผัวอีซ้อไม่ได้อยากอวย แต่ถ้าไม่พูดก็เหมือนมองไม่เห็นสิ่งดีๆ ต้นข้าวไม่ใช่แค่เด็กที่ร้องเพลงเพราะ แต่เป็นเด็กที่รู้ว่าต้องวางตัวอย่างไรกับคนที่อยู่ตรงหน้า และพี่บอลเชิญยิ้มก็ไม่ใช่แค่ศิลปินรุ่นใหญ่ แต่เป็นภาพสะท้อนว่าผู้ใหญ่ในวงการยังยิ้มได้เสมอ ถ้าเจอความจริงใจ เรื่องนี้อาจไม่ใช่ข่าวใหญ่ แต่เป็นเรื่องที่ทำให้คนฟังยิ้มตามได้โดยไม่รู้ตัว และสำหรับผัวอีซ้อ นี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่ยั่งยืนกว่าเวทีใหญ่ใดๆ และก่อนจะปิดคลิปนี้ ผัวอีซ้อขอฝากเตือนกันอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ วันที่ 23 ธันวาคมนี้ อย่าลืมอีกหนึ่งนัดหมายของคนรักต้นข้าว นั่นคือการรับชมสุปรียามหาลาภ EP 3 นี่ไม่ใช่การแสดงธรรมดา แต่เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ต้นข้าวตั้งใจใช้ เพื่อส่งเสียง ส่งพลังใจ และขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่แฟนมอบให้มาตลอด ใครที่ติดตามน้องมาตั้งแต่วันแรก ใครที่เห็นพัฒนาการ เห็นความตั้งใจ การได้อยู่ในกลุ่มปิด ก็เหมือนได้อยู่ใกล้ชิดอีกก้าวหนึ่ง ผัวอีซ้ออยากให้มองว่าการซื้อกลุ่มปิดในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การรับชมรายการ แต่คือการช่วยกันประคองเด็กคนหนึ่งให้เดินต่อไปบนเส้นทางที่เขารักได้อย่างมั่นคง 23 ธันวาคม อย่าลืมไปเจอกันในสุปรียามหาลาภ EP 3 อีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆ ที่มีความหมายกับต้นข้าวมากกว่าที่หลายคนคิด